Lisa สวยสง่าคูณสิบ ราชินีแห่ง Bvlgari กับงานหลักเฉิดฉายคาบ้าน in เกาหลีใต้ สวัสดีเพื่อนๆชาวบลิงทุกคนนะคะสดๆร้อนๆเลยค่ะในวันนี้เลย ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางแบรนด์เครื่องเพชรหรูหราแห่งอิตาลีนะคะ Bvlgari ได้จัดงานนิทรรศการ Serpenti Collection เจ็ดสิบห้า ปี เปิดตัวที่กุ๊กเจแกลเลอรี่เกาหลีใต้ค่ะ เป็นการเปิดตัวคอลเลกชันที่ผสมผสานศิลปะ เครื่องประดับนาฬิกาหรูหรา ได้รับแรงบันดาลใจจากงูนะคะ ซึ่งงานนี้มาจัดที่เกาหลีใต้ค่ะ ที่มีน้อง Lisa แห่งแบล็คพิงค์สาวน้อยคนไทยของเรานะคะ ที่เป็น Global Brand Ambassador มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ แน่นอนว่าก็ต้องมีเหล่าคนดังนะคะ มาร่วมงานนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งงานก็จัดยิ่งใหญ่อลังการนะคะ น้อง Lisa สมฐานะ จี บี เอ ของแบรนด์ค่ะ สวยสง่าหรูหราอลังการ จัดหนักจัดเต็มนะคะ แน่นอนว่าน้องมากับลุคชุดราตรีสีขาวมุกวิบวับอลามนะคะ ตะกรานตามาก กับความออกงาน Bvlgari ครั้งนี้นะคะ เปิดหน้าผากหมื่นล้านหมื่นใจค่ะ หน้าหมาหายไปในพริบตานะคะ เป็นการมัดผมรวบตรึงแสกกลางค่ะ กับเครื่องเพชร Serpenti สร้อยคอมรกตยิ่งใหญ่อลังต่างหูนะคะ เรียบหรูดูแพง ออร่ามาสวยสับแบบตะโกนมากค่ะ ลุคนี้สวยรวบตึง เปิดหน้าผากคือกว้างมากๆ ลุคมาอย่างมั่นใจ ลุคมาอย่างเซ็กซี่เลยนะคะ มีการเปิดโชว์แผ่นหลังค่ะ ลุคคุณหนูเรียบหรูดูแพงสุดๆ ส่วนลุคการแต่งหน้าก็ดู clean ๆนะคะ สบายๆ เหมือนกับสีชุด ลุคดูแพงปากสีแดงนะคะ แฟนๆ ต่างบอกว่าเป็นลุคสูทที่สวยไม่ซ้ำ ภาพลักษณ์แต่ละครั้งที่ออกงาน คือให้อารมณ์รู้สึกแตกต่างกันมากๆ ทั้งนี้ค่ะ แฟนๆ ชาวไทยและทั่วโลกต่างก็ผุดขึ้นแฮชแท็กดังกล่าวนะคะ ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมากค่ะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ